ก็พบกับผมอีกแล้วนะฮะเก้ากุมภานะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกๆคนไปดูที่ดินหนึ่งแปลงครับ ที่อยู่ในย่านจรัญสนิทวงศ์ สิบสาม หรือว่าพาณิชยการธนบุรีนะครับ แปลงนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งตัวแปลงที่ดินเองเนี่ยอยู่ใกล้กับ ถนนสายสำคัญสำคัญหลายแห่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราชพฤกษ์ แยกท่าพระแยกไฟฉายนะครับ แปลงนี้นะฮะอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าจรัญสนิทวงศ์ สิบสาม เนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับที่ดินในย่านนี้ใจกลางจรัญแบบนี้นะฮะ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ตามผมไปดูในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ แปลงนี้ครับมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ สามร้อยเก้า ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ใน จรัญสนิทวงศ์ สิบสาม หรือว่าพาณิชยการธนบุรี ยี่สิบแปด นะครับ ตัวแปลงนี้นะฮะอยู่ด้านหลังของพาณิชยการธนบุรีเนี่ยเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะฮะ อยู่ใกล้กับปากซอยจรัญ สิบสาม เพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ เดิน จากปากซอยไปยังสถานีรถไฟฟ้าจรัญ สิบสาม เนี่ย เพียงแค่ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะฮะ ว่าง่ายๆอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าจรัญ สิบสาม เนี่ยเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ตัวถนนซอยนะฮะ มีความกว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ จากแปลงที่ดินไปปากซอยพาณิชยการธนบุรี ยี่สิบแปด เนี่ยเดินไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะฮะ แปลงนี้นะฮะมีหน้ากว้างนะฮะที่ติดถนนนะครับตรงนี้นะฮะ จากซ้ายไปขวาเนี่ยตรงนี้เนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เมตรนะครับ ลักษณะของตัวที่ดินนะครับ มันจะเป็น ด้านหน้าแคบนะครับ ด้านหลังจะกว้างนะครับ แนวลึกสุดนะครับของแปลงนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นแนวที่ติดกำแพงฝั่งนี้นะฮะ ด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือของตัวแปลงเนี่ยนะครับจะมีความลึกนะฮะจากหน้าแปลงเนี่ยไปยังท้ายแปลงเนี่ยหกสิบห้า เมตรนะครับ จุดเด่นของตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะต้องบอกว่าอยู่ใกล้กับแหล่งความเจริญมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ถนนเส้นราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ มันจะอยู่ระหว่าง ช่วงกลางนะครับ ค่อนไปทางจรัญ สิบสาม นะครับ ค่อนไปทางปากทางจรัญ สิบสาม เนี่ยนะฮะ ซึ่งตัวเส้นพาณิชยการธนบุรีเนี่ยนะครับ หรือว่าเชื่อมต่อ เส้นบางแวกนะครับ มันเชื่อมต่อกันนะฮะ มันเชื่อมต่อระหว่างถนนราชพฤกษ์กับถนนจรัญเข้าด้วยกันนะฮะ แปลงนี้นะครับ พื้นที่ สามร้อยเก้า ตารางวาเนี่ยนะครับ เหมาะมากครับ แก่การปลูกสร้างบ้านหรือว่าสร้างสำนักงานออฟฟิศนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ผมอยู่บริเวณช่วงของ สามสิบ เมตร จากหน้าแปลงมายังท้ายแปลงนะฮะมันก็จะ แปลงที่ดินนะฮะมันก็จะกว้างขยายออกนะครับ ตรงนี้นะฮะความกว้างตรงนี้นะฮะช่วงตรงกลางเนี่ยระหว่างซ้ายขวาเนี่ยมันจะกว้างอยู่ประมาณ ยี่สิบหก เมตรนะครับ ตัวแปลงที่ดินเองมีการปรับเกลี่ยนะครับที่ดินนะฮะโซนด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังด้านข้างนี่ก็มีตึก นะฮะตรงนี้จะเป็นโต๊ะสนุกนะครับ เป็นตึกที่เป็น โต๊ะสนุกคลับนะครับ การเดินทางนะครับไปยังสถานที่สำคัญหลายแห่งที่อยู่ใกล้บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้กับโฮมโปรจรัญนะครับ เพียงแค่ ห้า นาทีนะครับ อยู่ใกล้กับแยกท่าพระเนี่ยประมาณ สาม กิโลเมตรนะฮะ อยู่ใกล้กับแยกไฟฉายนะครับ สถานีไฟฉายเนี่ยนะครับ ประมาณ สาม กิโลเมตร เช่นเดียวกันครับ อยู่ใกล้กับ แมคโครนะฮะ แมคโครจรัญนะครับ เพียงแค่ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะฮะ ติดติดกับตลาดบางขุนศรีใกล้ๆอยู่โซนนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะฮะลักษณะของเชฟตัวที่ดินแปลงนี้ให้ทุกคนเห็นอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ตามภาพนี้เลยครับ นี่นะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ช่วงนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ สิบสาม เมตรนะครับ ลึกมาถึง สามสิบ เมตรตรงนี้นะครับ ก็จะบานออกข้างหลังนะฮะมีความกว้างอยู่ข้างหลังนะครับ แนวลึกสุดนะครับก็อยู่ที่ หกสิบห้า เมตรนะฮะฝั่งด้านซ้ายของตัวแปลงที่ดินนะครับ ตัวแปลงที่ดินแปลงนี้นะฮะอยู่ใกล้ปากซอยนะฮะเดินจากปากซอยพาณิชยการธนบุรี ยี่สิบแปด เนี่ยเข้ามายังที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ ระยะทางเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรเองนะฮะเดินเข้ามาสบายๆเลยนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินย่านจรัญ สิบสาม นะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ราคาของที่ดินแปลงนี้นะฮะต้องบอกกันเลยครับว่าราคาไม่ถึง ห้าหมื่น บาทต่อตารางวานะครับ ซึ่งราคาที่ดินย่านจรัญ สิบสาม เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าราคากระโดด สูงขึ้นไปนะฮะหลักแสนแล้วนะครับ แต่ยังมีแปลงนี้ฮะ ที่เป็นแปลงที่ต่ำกว่าราคาตลาดนะครับ ก็ใครท่านไหนนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะฮะในราคาที่ยังสามารถจับต้องได้แบบนี้นะฮะก็ทักเก้ากุมภาเข้ามานะครับ เบอร์โทรและ Line ไอ ดี ขึ้นไว้ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมเก้ากุมภานะฮะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะกับอสังหาน่าลงทุนมากมายในช่องเก้ากุมภานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ